สวัสดีค่ะ นกเขาใหญ่เสียงดีกับหนิงมาแล้วค่ะ วันนี้หนิงมีสีแดงขันโยนห้ากุกมาให้ชมค่ะ ตัวนี้แนวโน้มน่าจะเป็นตัวเมียสูงนะคะ แต่ก็แค่แนวโน้มนะคะ ตัวนี้ยืนที่ห้ากุก แต่บางครั้งก็แกมหก แม่เขาโยนที่เจ็ดกุก พ่อห้ากุก คอกพี่ก็จะโยนได้ถึงแปดกุก บางตัวมีแกมเก้าด้วยค่ะ แต่สำหรับตัวนี้ยืนที่ห้ากุก แต่คุณหมูบอกว่าแนวโน้มเหมือนจะตัวเมียมากกว่า เสียงก็จะกลางไปเล็ก เสียงคมดีค่ะ ลูกคอดี สำหรับตัวนี้นะคะ ถึงแนวโน้มจะเป็นตัวเมียแต่ก็ขันโยนเก่งค่ะ ยืนคอนก็สวย คือทรงสวยเลยค่ะ หางไม่เยิน สำหรับท่านไหนที่แบบอยากได้เอาไปต่อสาย และคิดว่าตัวนี้น่าจะตัวเมียก็ทักหนิงมาได้นะคะ แต่คลิปเสียงหนิงก็พยายามที่จะจับคลิปให้ฟังอยู่ค่ะ ขันโยนดีเลยค่ะ แต่แต่ตัวเมียก็คงจะเสียงประมาณกลางไปเล็กนี่แหละค่ะ ยืนคอนสวยเลย เป็นตัวเมียที่ทรงสวยเลยนะคะสำหรับตัวนี้ สีแดงนะคะ ตัวนี้สีแดง แต่พ่อแม่ของเขาเป็นสีป่าวันนี้ก็มีตัวนี้มาให้ชมค่ะ แล้วท้ายคลิปหนิงจะมีเสียงของหลิวตันมาโชว์พลังเสียงให้ฟังนะคะ แต่หนิงมีหลิวตันแค่ตัวเดียวเองค่ะ คือเลี้ยงมาก็สิบปีแล้ว น่าจะแก่แล้ว แต่บางท่านบอกยังไม่แก่ คือหนิงไม่ได้เพาะหลิวตันค่ะ เพราะว่ามีแค่ตัวเดียว ลุงให้มาจากระยอง ก็เก็บไว้เป็นนกมงคล เพราะว่าหลิวตันคูขันไม่มีกุก ปราศจากทุกโศกโรคร้อนรน หนิงก็จะชอบท่อง เดี๋ยวหนิงพาไปชมลูกนกที่เกิดใหม่วันสองวันนี้ค่ะ เดี๋ยวค่อยไปฟังเสียงขันโยนของหลิวตัน หลิวตันนี่เขาเรียกขันโยนไหมคะ เดี๋ยวไปดูลูกนกก่อน ลูกนกตัวนี้ฟักออกมาเมื่อวาน แต่ว่าไข่อีกใบคือไม่สมบูรณ์ค่ะ คือตัวอ่อนไม่เจริญเติบโตเลยหนิงเช็คแล้วเมื่อเช้า เขาก็เลยเป็นลูกตัวเดียว หนิงมองว่าเป็นสีขาว แต่คุณหมูบอกน่าจะสีแดง เพราะว่าเขาเป็นลูกของพ่อหม้อใหม่หกกุกกับแม่แดงสี่กุก แต่คอกพี่นี่คือจะเป็นสีป่าหมดเลย ก็เลยไม่แน่ใจว่าคอกนี้จะได้สีแดงไหม แต่หนิงก็ยังกังวลว่าหนิงสลับไข่ผิดหรือเปล่า เพราะว่าหนิงเอาไข่ให้นกเขาแขกมือปืน กกให้ฟักให้ค่ะ ก็เลยกลัวว่าตัวเองสลับไข่ผิด อาจจะไปเอาไข่ของพ่อด่าง แม่ด่างมาให้เขากก แล้วลูกออกมาอาจจะเป็นสีขาว แต่คิดว่าไม่ผิดนะคะ คือเขียนในสมุดจดบันทึกไว้อยู่ ว่าเขากกไข่ของใคร แต่ก็ไม่แน่อาจจะให้ลูกแดงก็ได้ค่ะตัวนี้ แต่หนิงมองว่าเขาเป็นสีขาว เดี๋ยวรอรุ้นสักหนึ่งอาทิตย์ หรือสักสิบวันประมาณให้ขนเขาแตกใบพายก่อน ก็มีท่านหนึ่งถามหนิงเข้ามานะคะว่าเวลานกผสมแล้วกี่วันถึงจะไข่ สำหรับนกหนิงบางตัวก็อาทิตย์หนึ่งก็ไข่แล้วค่ะ คือไม่เกินสองอาทิตย์ พอผสมก็ใช้เวลาประมาณไม่เกินสองอาทิตย์ก็จะไข่ ได้ลูกนกมาเพิ่มเมื่อวานนะคะ วันนี้เขาเป็นวันที่สองแล้ว เดี๋ยวมีอีกสองตัวที่ฟักออกมาได้สี่วันแล้วค่ะ สองตัวนี้ได้สี่วัน ตัวใหญ่สุดนี้คือสี่วันค่ะ แต่ตัวเล็กสามวัน แต่ไซส์จะต่างกันมากเลย เพราะว่าตัวไหนที่ออกมาก่อน พ่อแม่ก็จะป้อนเยอะกว่า คือเขาก็จะขอกินเก่งกว่าค่ะ พอตัวน้องออกมาทีหลัง ก็จะไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ ไซส์ก็เลยต่างกันเขาเป็นลูกของพ่อห้าหกกุก กับแม่สี่กุก แต่พ่อแม่น่าจะสปลิตมานะคะถึงจะเป็นสีป่าแต่ว่าให้ลูกที่แบบ ให้ลูกสีขาวด้วยค่ะ แล้วก็สีป่า ให้ลูกแบบ สองสี อาจจะสลับชุดกันชุดนี้อาจจะได้สีป่า แต่ชุดหน้าก็จะมีขาวออกมาด้วยค่ะ ลูกนี้คือขันโยนดีเลยค่ะ ขึ้นเร็วมากคืออายุแค่สี่ห้าเดือนนี้คือขันโยนแล้ว ลูกก็การันตีที่ ไม่ต่ำกว่าสี่กุก เพราะว่าคอกพี่ของเขาโยนที่ สี่ห้ากุก ตัวน้องก็ นอนแล้วค่ะ ตัวพี่จะตัวโตกว่า ถ้าเป็นคู่เกิดแบบนี้ คือได้ผู้เมียก็คือเปอร์เซ็นต์สูงนะคะคือน้อยคู่ค่ะที่จะได้ผู้กับผู้ คือจะเป็นผู้กับเมียมากกว่าสำหรับคู่เกิด เพราะว่าบางท่านที่อยากจะรับไปเป็นคู่เกิดเลยก็ จะได้ผู้กับเมียเปอร์เซ็นต์สูงค่ะ แต่ก็เคยมีนะคะคือ เคยได้ผู้กับผู้ก็เคยมีค่ะ แต่ก็น้อยนะคะสำหรับคู่เกิด สองตัวนี้ก็คือ สามสี่ วัน การันตีกุกที่สี่กุก เป็นอย่างน้อยค่ะ คือพี่เขาโยนที่สี่ห้ากุกแล้ว กรงนี้เป็นกรงรวมที่คุณหมูเข้าคู่ไว้ คือให้เขาเลือกคู่กันเองเลยค่ะ อย่างตัวนี้ตัวกำไลแดงหนิงมีเสียงขันโยนมาให้ลองฟังกัน คือเขาอายุยังไม่ถึงปีนะคะ แต่ว่าเราจะให้เขาเป็นพ่อพันธุ์ เพราะว่าเขาโยนที่ หกไปเจ็ดกุก แล้วก็มีไหลไปถึงสิบกุก แต่เขาจะยืนที่หกกุก คือเขาขึ้นตั้งแต่อายุได้ห้าเดือนนะคะ คือห้าเดือนนี่คือโยนแล้ว ก็เลยมองว่าเขาเก่ง ก็เลยจะเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์ แต่หนิงอยากให้ลองฟังเสียงขันโยนของเขาดู เพราะว่าเขาเป็นลูกของพ่อด่างห้าหกกุก กับแม่ห้ากุก คือคอกน้องนี่คือโยนเร็วมากเลยค่ะ คือขึ้นเร็วมาก คือมีแววเก่ง ก็เลยจะขอเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์ แต่อยากให้ลองฟังเสียงกันก่อน เพื่อการันตีว่าพ่อพันธุ์ตัวนี้จะให้ลูกแบบไหน แต่เขายังเลือกคู่อยู่นะคะ คือตอนนี้ให้เขาเลือกค่ะ มีหลายตัวเลย มีเกล็ดแก้วด้วย แต่ยังไม่แน่ใจเพศเลยค่ะว่าเกล็ดแก้วตัวนี้เป็นผู้หรือเมีย ตัวนี้ค่ะหนิงมีเสียงคันโยนมาให้ฟัง พ่อพันธุ์ตัวใหม่ แต่ยังเลือกคู่ยังไม่ได้ เดี๋ยวฟังเสียงขันโยนของเขาแล้วหนิงให้ฟังเสียงขันโยนของหลิวตัน ที่เลี้ยงที่หนิงเลี้ยงมาสิบปีแล้ว มีแค่ตัวเดียวในฟาร์มนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ